อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ตอนนี้ผมกับอาจารย์หนิงมาอยู่ที่ไร่ใจยิ้มนะครับ เรามาอยู่ที่จันทราแคมปิเนสนะครับ จริงๆที่นี่เป็นสัพยะ center อันหนึ่งที่มันสร้างบรรยากาศในการบ่มภูมิต้านทานใหม่ ในการที่เราจะอยู่กับ ความหวาดกลัวของโรค โควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
อาจารย์หนิงว่าไอ้ความหวาดกลัวตรงนี้นะมันมีผลกับภูมิต้านทานไหมครับ
ก็ ต้องบอกว่าความหวาดกลัวมันก็เป็นหนึ่งในเราเรียกว่าความเครียดเนาะที่มันมีผลทำให้ร่างกายมันหลั่งฮอร์โมนอ่าหลั่งสารความเครียดออกมาอย่างพวกคอร์ติซอลนะคะ นะคะตัวตัวนี้มันอาจจะทำให้ร่างกายมันภูมิคุ้มกันมันตกลงนะคะแทนที่จะผลิตเม็ดเลือดขาวนะคะต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะก็อาจตัวตัวนี้ก็เลยทำให้ถ้าเกิดยิ่งเราวิตกกังวลอยู่มากมันก็จะทำให้ตัวภูมิต้านทานเราตกนะคะ
ครับ ตอนนี้หลายหลายครั้งที่มีหลายกลุ่มเนี่ยที่มาที่ไร่ใจยิ้มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์หนิงสร้างกระบวนการที่ยกระดับภูมิต้านทานนะครับ ซึ่งถ้าถ้าเราดูจากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยทำให้กลุ่ม Stronger Than Cancer นะครับ คนที่เคยเป็นมะเร็งมาก่อน แล้วก็มาปลุกใจให้เกิดความเชื่อใหม่ว่าฉันสามารถแข็งแรงกว่ามะเร็งได้ หรือการมาค้นหา เรื่องต่อมสุขใจ การช่วยการรักตัวเองนะครับ หรือการสร้าง community ที่จะมาแชร์สิ่งดีๆด้วยกันเนี่ย ไอ้สองสามอย่างนี้อาจารย์หนิงช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าเริ่มต้นจากความเชื่อใหม่ก็ได้ครับว่าเราเชื่อว่าเรา stronger than cancer หรืออันนี้มันมา convert เป็น stronger than covid ได้ไหมครับ
ค่ะก่อนก่อนที่เราจะไป Stronger than COVID อันหนึ่งคือต้องบอกว่าอย่างที่เคยบอกมาแล้วว่าความกลัวเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะจะให้เราไม่กลัวเลยเหมือนไปโดนเอามือไปโดนไฟเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคะแต่ทีนี้เรา ทำยังไงให้เราเห็นนะคะเห็นสภาวะที่เกิดขึ้นอย่างเช่นโควิดเห็นแล้วเรามีวิธีการที่ slow down ตัวระบบประสาทบางคนเนี่ยเขาอาจจะใช้คำว่า panic เลยก็คือกลัวมากจนจนทำให้มันไม่เป็นมัน มันเทนมันมันตึงมากจนเกินไปมันไม่ได้อยู่ในความพอดีนะคะอันเนี้ยแล้วก็ทีนี้กลับมาว่าแล้วอย่างคนที่เป็นโรคนะคะเชื่อว่าเขาก็มีความกลัวอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะวันที่ตื่นมาอีกวันหนึ่งอย่างเช่นคนไข้มะเร็งอะค่ะตื่นมาอีกวันหนึ่งเขาจะมีชีวิตอยู่กับมะเร็งยังไงหรือว่าจะตื่นมาจะมีชีวิตอยู่ไหมนะคะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในใจของคนนะคะดังนั้นเวลาที่เรากลับมาอยู่กับธรรมชาตินะคะอย่างเช่นธรรมชาติที่ไร่ใจยิ้มอย่างน้อยเราได้สโลว์ดาวน์ ตัวบางอย่างกับธรรมชาติที่เรามีนะคะแล้วบางอย่างนะคะมันก็เลยทำให้เราได้กลับไปมองเห็นบางสิ่งบางอย่างและประกอบกับกิจกรรมที่เราดีไซน์ให้คนไข้นะคะว่าเอ๊ะทำยังไงให้เขาเนี่ย บางทีกิจกรรมบางอย่างมันอาจจะต้องก้าวข้ามความกลัวเล็กๆอย่างเช่นว่าจะวิ่งได้ไหม เดินวิ่งไม่ได้เดินสองกิโลเมตรได้ไหม ค่อยๆก้าวข้ามไปแต่ละ step step อะค่ะ ระบบประสาทเราก็จะค่อยๆรู้ว่า อ๋อ อันเนี้ยมันปลอดภัยแล้วนะ พร้อมร่างกายก็จะพร้อมที่จะไปต่อได้ ค่ะ
แสดงว่าไอ้ความปลอดภัยที่จะสร้างให้เกิดระบบประสาทอัตโนมัติของเราเนี่ยเคยชิน
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราขยายขีดจำกัดของความกล้าของเราถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ประเด็นที่สำคัญคือการขยายขีดจำกัดคำว่าจากที่คิดว่าทำไม่ได้แล้วเป็นทำได้นะคะ
แสดงว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยการมีความเชื่อว่าเราจะ stronger than COVID ได้เนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะมีทฤษฎีอันหนึ่งที่เราเรียกว่า biology of belief ใช่ไหมครับว่าถ้าจิตใจเราเป็นนายเนี่ยเดี๋ยวกายมันจะปรับตัวตามอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ความความคิดนะคะ ความความเชื่อเนี่ยมันอาจจะดูเป็นความเชื่อ แต่เมื่อเรามีมามีเหมือนเรามีเป้าหมายที่เป็นระยะไกลนะคะ เป็นความเชื่อที่ที่อยู่ไกลออกมาเนี่ย เราค่อยๆซอยออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่เราทำได้ อาจารย์กิตชอบใช้คำหนึ่งว่า win small win often ค่อยๆก้าวข้ามข้อขีดจำกัดเล็กๆไปนะคะ มันก็จะกลายเป็นเหมือนเราเรียกว่า biology of belief ก็เป็นไปได้ก็คือค่อยๆก้าวเป็นเหมือนขึ้นบันไดแต่ละ step step ไป ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่เราอาจจะเรียกว่าความเชื่อค่ะ มันก็จะค่อยๆไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะ
แสดงว่าอย่างถ้าเกิดเราย้อนกลับมาถึงกลุ่มคนไข้มะเร็งที่มาที่ไร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนแรกเขามาด้วยความเชื่อของคนยี่สิบคน
ค่ะ
ว่าเขาผ่านกระบวนการอย่างเราไปให้ปีนหน้าผาพอเขาปีนหน้าผาหลังไร่ได้เนี่ย
ค่ะ
mission ที่ impossible มัน possible ขึ้นมาเขาก็เริ่มไปออกกำลังกายไปวิ่งด้วยกันนะครับมันก็ทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงในความคิด
ค่ะ
เราก็แทนที่เขาจะทำกลุ่มเดียวก็ไปชวนคุณหมอที่โรงพยาบาลมะเร็งอุดรมาร่วมวิ่งกันเพราะว่าที่อุดรเห็นก็เกิดการเป็นการสร้างกลุ่มคนที่มีความกล้ามากขึ้นในการออกกำลังแสดงว่าการเริ่มต้นจากความกล้าเป็นหัวใจสำคัญอันแรกถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอน
แล้วก็หัวใจสำคัญอันที่สองคือเมื่อกล้าแล้วเราใส่เติมความสุขเข้าไปนะคะ ในเป้าหมายที่เราคิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดูยิ่งใหญ่แล้วใส่ความสุขเล็กๆ เราจะใช้คำว่า เก้าสิบห้า ห้า ให้ enjoy เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเดินทางนะคะเป้าหมายหรือว่าความเชื่ออะไรที่เราเรียกกันน่ะมันเป็นแค่สิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าโอ้ฉันประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ
อย่างเช่นวิ่ง สิบ กิโลได้นะคะ อันนี้เป็นเป็นโอเคถึงเส้นชัยแล้วมีความสุข แต่ในระหว่างทางเนี่ยคุณมีความสุขในระหว่างการวิ่งไปในแต่ละก้าวเนี่ยอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญค่ะอาจารย์
แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มมีความสุขและต่อมความสุขมันเริ่มทำงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลายครั้งไอ้การรักตัวเองมันเริ่มเกิดขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือว่าถ้าเราเชื่อว่าเราแข็งแรงกว่าโควิดได้
ค่ะ
เราก็ต้องหันกลับมารักตัวเองยังไงถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่จะดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังที่ถูกต้องนอนหลับที่ดีกินอาหารที่มีทั้งพรี โปรไบโอติกซึ่งทำให้ภูมิต้านทานมันแข็งแรงขึ้นมานะครับแล้วก็มีเพื่อนฝูงมีกัลยาณมิตรที่สามารถที่จะสนุกสนานในการเดินทางด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็พากันไปให้เกิดความสุขเป็นองค์รวมที่ใหญ่ขึ้น อันนั้นน่าจะเป็นมุมมองของประเด็นที่สองที่สำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือรักตัวเองแล้วก็มีความสุขในทุกก้าวที่เดิน
ค่ะ
แล้วก็ต่อมสุขใจทำงานให้เกิดขึ้นครับ
ค่ะ
ตอนนี้ในข้อที่สามที่อาจารย์หนิงมองถึงคือการสร้าง community หรือสร้างชุมชนนะครับที่เป็น well-being เนี่ย อันนี้มีความสำคัญไหมครับในการแบ่งปันแล้วก็แชร์สิ่งเหล่านี้ร่วมกัน
ค่ะ เมื่อเรามีความสุขในตัวเอง ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้นะคะ แล้วมันเต็มพอที่เราจะขยายนะคะ ไปให้ คือเมื่อเมื่อคนมันเต็มแล้วอะค่ะ ความสุขมันจะขยายไปกับสังคมรอบข้าง แล้วก็มันก็จะสร้างเหมือน pay it forward อะค่ะอาจารย์ สร้างการกระจายต่อไปถึงสังคม แล้วสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็จะช่วยเป็นเหมือนสิ่งแวดล้อมกันเอง เหมือนเหมือนเช่นอย่างที่ไร่อะค่ะ เรามีต้นไม้อาจจะไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวนะคะ มีหลายชนิด ชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างนะคะ ใต้ดินบนดิน แต่สิ่งแวดล้อมอันนั้นจะเป็นระบบนิเวศนะคะ ที่ทำให้เกิดเป็นป่าอันงดงาม เกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ มนุษย์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อเราเราเจริญเติบโตไปนะคะ เราเต็มในตัวเองนะคะ เราก็แชร์สิ่งดีๆให้กับคนอื่น เป็นการพึ่งพิงกันค่ะ
สังเกตดูว่าใน community หรือชุมชนที่มีอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็มีหลายคนที่น่าสนใจอย่างเช่นคุณหนึ่งเอเวอเรสต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มมาแชร์มาอัดคลิปมาทำพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องทำยังไงที่อยู่กับธรรมชาติ ได้ฟังเสียงกระซิบดีๆของพลังของธรรมชาติ อาจารย์ชันตรีก็มาร่วมพูดถึงการจะสร้าง
ค่ะ
pre and probiotic หรือว่า smoothie ที่เราสามารถจะ boost immune system ขึ้นมา
ค่ะ
การมาอาบน้ำเย็นเพื่อจะ checking ตัวเองให้เกิดภูมิต้านทานใหม่นะครับ หรืออาจารย์หนิงเองก็มาแชร์เรื่องการจะปลดล็อกไอ้ tension การสร้าง body intelligence นะครับ หรือมีอาจารย์จุ้งใช่ไหมครับ อีกท่านหนึ่งอาจารย์จุ้งนี่มาแชร์เรื่องอะไรนะครับ
อาจารย์จุ้งความจริงเป็นนักกายภาพบำบัด แต่เราค้นพบว่าต่อมสุขใจนำพาคือการเป็นอาคิโด
ครับ
นะคะ แล้วก็ใช้วิชาของการศิลปะการเขาเรียกการดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนพลังงานยังไงนะคะ ให้เราไม่ได้สู้กับเขา แต่ว่าเราใช้พลังงานของคู่ต่อสู้ออกมา แล้วก็หลบหลีกแรงให้เป็น แล้วก็ปรับทิศทางได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาความหวาดกลัวออกมาเป็นพลังในการร่วมสู้ด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาส อันนี้เป็นจริงๆมันเป็นอุปกรณ์การเรียนรู้ที่อยู่บนออนไลน์ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครสนใจก็มาออฟไลน์มาเจอกันที่ไร่ใจยิ้ม มาทำกิจกรรมเรื่องอาหาร
ค่ะ
มาทำกิจกรรมปีนหน้าผากันเพื่อสร้างความกล้าตรงนี้ขึ้นมา
อืม
ก็
ค่ะ
ก็เลยอยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยสร้างเป็น community ของความเข้มแข็งในแง่ของการสร้าง Stronger than COVID นะครับ
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่สำคัญเมื่อเราได้อยู่ในที่ที่ อ่าเป็นเรียกอาจารย์เกศชอบใช้คำว่าสัปปายะนะคะที่เราเงียบพอนะคะที่เราจะได้ยินเสียงที่สำคัญที่สุดคือเสียงภายในของเรานะคะแล้วก็เราก็รู้จริงๆว่าจริงๆแล้วเสียงภายในเราเนี่ยทรงพลังแล้วเมื่อเมื่อเราเข้าใจตัวเองนะคะก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองไปได้นะคะ อันนั้นแหละมันจะเป็นพลังที่เราจะไปปรับหมุนต่อนะคะแล้วเกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะคะค่ะ
อาจารย์หนิงมักจะพูดเสมอว่า ถ้าเรามีแสงสว่างในตัวเองนะครับแล้วเพื่อนๆมีแสงสว่างร่วมกันเนี่ยมันจะฉายแสงให้เกิดแสงสว่างที่
ใช่
เราจะมีความกล้าในการเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราคงมาแชร์กันในมิติตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเราคงมาทำกิจกรรมร่วมกันที่ไร่หรือว่าคุยกันออนไลน์ใน
ค่ะ
Facebook ต่อนะครับเพื่อแชร์เรื่องราวดีๆของใครที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
Stronger than COVID กันนะครับโอเควันนี้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์หนิง
ค่ะ ค่ะบ๊ายบายไปพร้อมกับน้องหมานะคะ <laughs>
<laughs>